สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้อสุขุสุคนหรือว่าจะเป็นทางไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนา Channel แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดินทางมาบ้านสาวมอมเนาะหรือว่าบ้านเอ้ยมอมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ FC จากฝั่งไทยขึ้นมาเนาะสาวาสก็สิได้ถ่ายทำสอบถามอ้ายขึ้นกันเนาะเพิ่นเป็นมาแบบใดเนาะ ก็ขึ้นมาฮอดจักมือจักใดเลยเนาะสาวาสก็ดังเห็นขึ้นสาวาสก็ได้แวะเข้าไปทักทายขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปทักทายขึ้นเลยพ่อแม่พี่น้องเลยว่าขึ้นมาได้จักมือเลยเนาะ สวัสดีเอ้ยสวัสดีอ้ายเนาะ
ครับ
โดยสวัสดีชาวม่อมแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นนำเนาะ
ครับ
โดย แต่
มีหยังถามเพิ่นเอาเด้อ
นั่งกันแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ
ในทางเงินสาวหยัง
แต่วาสนา
วาสนา
สาวาสนาถามเลยเนาะ
กาอ้ายเนาะ
แต่เรามานั่นใหม่เด้
กา อ้ายเป็นมาได้เนาะมื้อนี้มาเป็นมาหาสาวมอมโดยตรงเลยบ่อ้าย
แม่น
โดยก็ได้คุยกันอยู่บ่คือได้คือมานะ
เคยคุยอยู่
โดย การไอ้หมอมมันไปเลี้ยงงัวมาบ่มื้อนี้นะ
แม่นเอางัวออกไปมัด
เกี่ยวข้าวแล้วได้
เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว
โดย กะอ้ายสิกลับมื้อใดเด้เนาะ
ว่าสิกลับมื้อนี้แหละตอนประมาณตอนบ่ายตอน
ตอน
นี่แหละ
ตอนเย็นเนาะอ้ายเนาะ
บ่ายก็กลับเนาะ
ตอนเย็น
แม่นประมาณ
โดย
3-4 โมงก็ได้ ก็ว่าอยากกลับอันนั้นก็ประมาณทุ่ม2 ทุ่มก็ได้
โดย
<laughs> ขับคำลายก็มีรถอยู่บ่เนาะ
เอารถมาเองนะว่า
เพิ่นเอารถมาเอง
เอารถมาเองบ่
แม่นสบายสะดวก
แม่น
โดย
สบายรถเพิ่นเอง
โดยโดยโดย
แม่น
อันน้องก็ยังบ่ฮู้ว่าอ้ายอยู่จังหวัดหยังเนาะ
บ้านเกิดแท้ๆก็อยู่ชัยภูมิ
โอ้
อยู่ชัยภูมิเนาะ
หนุ่มชัยภูมิ
ก็ใกล้ๆกับ
กะ
ที่อกหักจากสาวพรนั่นแหละ
<laughs>
เขตเดียวกัน
เป็นได้อ้ายมาเห็นสาวมอมนั่นตัวจริงๆอะกับเห็นในคลิปเป็นได้ไรแตกต่างกันอยู่บ่
ก็ ถ้าเฮาเบิ่งในสภาพ โตนั่นนะ ก็บ่แตกต่าง แต่อยู่ในสภาพการ
โดย
คำเว้าคำจา
โดย
ที่เฮาได้สัมผัสกัน มันก็ดีอยู่ปกติ
กะปกติก็คือในคลิปอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
กะสาวมอมขึ้นกะอัน กะยังอันนั้นอยู่เนาะสาวมอมเนาะ ก็เป็นได้ไรความรู้สึกสาวมอม
ก็ดีใจที่อ้ายเพิ่นมาฮอดมาถึง
ดีใจเนาะอ้ายเพิ่นก็ดีใจบ่
ดีใจ
ที่ได้เห็นสาวมอมเนาะ
ครับ
เราก็ได้มาเห็น FC ขึ้นก็สิเดินทางเมื่อบ้านมานี่เนาะมานี่เนาะ
<laughs> เออเนาะพี่น้องก็ บ่มีหยังใดมื้อนี้ก็แบบว่ามาอัน เยี่ยมยามถามข่าวแบบมื้อสิได้กลับหน่อยเนาะ
โดย
แม่น
แม่นก็อยากมา หา ทางเอื้อยมอมเพิ่นอีกเทื่อนึงก่อนสิกลับไทยว่าซั่นซะ
โดย
อืม
บางเทื่อบางที่ห่วยนั่งเทื่อมีแห้งจูงใจมีแห้งผลักดันกลับไปก็กลับมาอีกนั่งเทื่อ
มีมนต์ขลังบ่
<laughs> เนาะ แม่นมีมนต์ขลังเด้หนุ่มไทยนี่กลับ
แม่น
น้อยคนได้สิว่าบ่อยากกลับมาหาซ้อมเบิ่งหา
อืม
แม่น
แม่นต้องมา
แต่ก่อนสิกลับก็สิมีแนวเซอร์ไพรส์เพิ่นอยู่
แม่น
มีหยังเด้บัดนี้เนาะ
มีของเซอร์ไพรส์ยัง
มีอย่างนี้
มีของเซอร์ไพรส์อยู่เด้นี่
สิมีของเซอร์ไพรส์อยู่ โดย เดี๋ยวอันนั่นเดี๋ยวจะค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง
แม่น
โดย กินข้าวกินน้ำนะว่าไอ้มื้อนี้
กินแล้ว
กินได้เนาะอ๋อโดย
กินอยู่ไสอ้ายกินอยู่เพื่อนสาวมอมหรือกินอยู่
กินอยู่ข้างนอกเนาะ
กินกินกิน
กินข้างนอกมาเนาะ
มาแต่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
<laughs> กระดังมาฮอดเพื่อนนี่มอมในบ้านนอกอ้าย
แม่น
เพิ่นก็ไปพักเนาะเวลาเพิ่นก็มาเด่นน้ำสาวมอมเพิ่นก็ไปพักอยู่ในเมืองเนาะ
ครับ
มันทางถนนหนทางมาบ้านเพิ่นก็มันง่ายมันสะดวกสบายมากก็ บ้านเพิ่นก็ติดเลยเนาะติดทางหลังเลยพื้นเดียวเลยหน่อยเนาะ
เปิด มันเปิดเดียวเอง กำลังสิแล่นข้ามไปเอ้ามองเห็นแล้วนี่สัญลักษณ์
อ๋อ แม่นจื้อตู้เนาะไอ้เนาะ
แม่น
แม่นพอเอามาว่านี่มันได้มาเทื่อหนึงสองเทื่อเลย
เพิ่นจื้อ เพราะว่าเคยถ่ายตู้นี่ก็เคยถ่ายเนาะ
แม่น
ถ่ายทำลงไปนะ
แม่น นั่นน่ะที่เห็น นั่นก็เริ่มต้นกับสาวาสนานั่นแหละ
ใช่ครับ
โดย
ตรงนี้กันเนาะ
แต่ว่า สมัครเพิ่นเพิ่นบ่รับจักเทื่อ
โดย
ได้เห็นได้อ้ายก็ยังได้หับบัตรนี่
บัดอันนี้เพิ่นเข้าไปรับเองเพิ่นไป
โดย
กดอันนั้นเอง
ก็เลยได้ร่วมกันเนาะ
เพิ่นไปกดเห็นใจกันเองกันเลย
แบบว่ามันเป็นพรหมลิขิตว่าซั่นซะ
<laughs> โดย
ที่เฮ็ดให้มาพ้อกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย เพิ่นก็เลยอันกุดหับอ้ายก็เลยร่วมมาตอนแรกไผพาอ้ายมานะ
มาเวียง
บ่เวียงพามาบ่อ้าย
แม่น
อ้ายก็บอกว่ามาเฮือนสาวมอมเนาะ
แม่น
<laughs> ตอนมาที่แรกกับพ่อสาวมอมอยู่บ่อ้าย
พ่อ
พอแล้วเพราะว่าโทรนัดหาเพิ่นเลยเด้
มากับพ่อเลยเนาะโทษนัดก่อนเลยเนาะ
โดนัทกันเนาะ
แม่นโทรนัดเพิ่นว่าสิเข้ามาหา
โดย
เพราะว่าทั้งทีมงานเฮาก็บ่เคยถ่ายทางเกมอมจักเทื่อเนาะ
โดย
แม่น
ก็เห็นอันแต่อ้ายเพิ่นเอารูปให้เบิ่งน่ะก็เพิ่นมีเฟซแต่ก็เลยโทรถาม
แม่น
โดย
ว่าเพิ่นอยู่นี่ก็ทางเข้าบ้านพอดีว่ะ
<laughs> ใกล้ๆเนาะ
<laughs> ก็เลยอันแม่นก็ได้เข้ามา
โดย สาวาสกับวันเห็นแต่อันเมื่อวานนี่ขึ้นเฮาอ้าวเอ้ยหม่อมบ่ FC มาเนาะนี่เนาะวะ <laughs> สาวาสก็บ่ได้ไปถ่ายแล้วว่ะ แล้วก็เลยมามื้อนี้ก็ได้พ่อพอดีก็ได้โอกาสเนาะ
มาแบบบ่ได้ตั้งตัวได้
อืม
อยู่ดีๆกลิ้งมาว่าสิมาแล้วเอ้าผู้ใดเด้ <laughs> ยังบ่ฮู้ผู้ใดเด้
มาแบบเชียงไฟเนาะ
มาแบบว่าตั้งตัวบ่ทันได้เนาะสาวหม่อม
แม่น เออ
ก็ ดีใจอยู่เนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
มื้อนี้อันอ้ายกลับกับอันเมื่อกลับคนเดียวบ่มีทีมงานเมื่อส่งอยู่บ่อ้าย
กลับผู้เดียว
ผู้เดียวเนาะ
บ่ดี เอาสามอมมื้อน้ำเนาะกลับน้ำ
บ่เมื่อบ่เมื่อ
เพิ่นว่าไว้โอกาสหน้าหน่อยเนาะ
โดย โย
มื้อนี้มาไอ้เบิ่งซะก่อน
โอกาสหน้า
คิดในใจฮะก็อยากลากไปเลยแล้วมื้อนี้
โอกาสหน้าเอากลับเลยเนาะโอกาสหน้า
ร่วมกันเบิ่งก่อนเนาะ
โอกาสหน้าอาจสิได้กลับนำด้วย
โดย
<laughs>
อ่ะขอให้เป็นจริง ขอให้เอาหัวใจสามอมมื้อน้ำเด้อกันมื้อน่ะ
มาเห็นตัวจริงเด้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ก็โอเคตัวจริงกับอันในรูปก็คือกันแหละอ้าย
คืออยู่
ตัวจริงสวยกว่าบ่
จริงแล้วสวย
ตัวจริงก็สวยในรูปก็สวย
เป็นยังไงสามอม ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
วันนี้ก็แห้งสิตื่นเต้นกว่านี้เนาะ
เนาะ
เออ
ตื่นเต้นหลายมื้อนี้
บ่คิดว่าสิมีไผมาหาเนาะ
กลางคืนนอนกระสับกระส่ายแล้วเนาะคืนเนาะ
แม่น นอนบ่อยากหลับเลยเมื่อคืนอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เด้ซะ
ฮะ
ก่อนหน้าเพิ่นสิมาหาก็ความรู้สึกก็กระสับกระส่ายอยู่บ่
บ่และ
บ่จัก
แม่น
บ่
ยันว่ามันมีเป็นลางสังหรณ์ให้
บัด
บ่
นะ
เพราะว่าที่มานี่บ่ได้เจตนา
บ่คิดเลย
โอ
เลย
้
บ่
โดย
บ่คิดเลยปุ๊บปั๊บ
เด้อ
แต่บัดฮู้
มา
มาบัดเดียวเนาะ
ว่าเพิ่นสิมาและเพิ่นรับสายฮู้ว่าเพิ่นสิมาเป็นอะไรก็รู้สึกแบบ
เออกะอุ้ยว่าดีใจเด้ที่อ้ายมา เพราะว่าบ่เคยมีไผมาหาเนาะ
แม่น
แม่
อยู่มาแต่ดน
อันนี้ก็คือ น่าสิเป็นจริงนี่แหละเนาะ
แม่น ก็แบบ
บ่
ขอให้ความรักสมหวังได้
ตื่นเต้นเฮ็ดอิหยังบ่ถูกเลย
ก็ว่าสิมาอ่านเว้ามาแต่มาโดนเนาะใจขนาดนี้เนาะใจเกิน
แม่น
แม่น
ร้อยเลยนะอ้ายเฮาก็ได้
อืม
เว้าว่าสิมาปึ๊บปั๊บ
ถ้าใจบ่เกินร้อยก็คงสิบ่มาฮอดพี่เบิ่งเนาะมาคนเดียวอีกต่างหาก
โดย
ชัยภูมิ
<laughs> ใจเย็บ
ก็มาประมาณจักชั่วโมงได้มาถึงนี่เนาะจักชั่วโมง
ที่จริงผมอยู่ชัยภูมิแต่ว่าผมไปทำงานอยู่ชลบุรี
โอ้โดยว่าเห็นทะเบียนรถชลบุรี
ครับ อืม
จังพ่อจังเนาะ
<laughs> ว่าหนุ่มชลมาแล้ว
เป็น แล้วก็เป็นพันกว่าโลพุ่นแหละเนาะ
โอ้แม่น พันกว่าโลพุ่นแหล้วถ้าชลบุรี นึกว่าฝรั่งบ่มาชลบุรี
เดี๋ยวมา <laughs>
เห็นป้ายรถชลบุรีมาฝรั่งแน่ๆว่ะ
แต่อ้ายกับพักงานบ่มาน่ะพัก
มาเบิ่ง โดย
ครับลา
ลางานเนาะ
อืม
เพิ่นกระใจขนาดพ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
ลางานมาหาสาวหม่อมเด้ย
แม่น
ก็ตอนเที่ยงสิกินข้าวกับหยังกันเด้เนาะ กินอยู่ทางใดเด้
เป็นจังได๋อ้ายหัวใจคิดว่าสิเอาสาวมอมไปนำเลยบ่ คิดในใจอะ
มันบ่ได้คิดว่าสิเอาไปนำดอกคิดว่าสิมาอยู่นำ
เออ เออ
โอ้ คนเธอให้ก่อน
สิมาอยู่นำเลยเนาะ
ถึกใจถึกใจที่บอกว่านี่ ติดต่อว่านี่คักหลาย มีแต่อยากมาอยู่นำเนาะ
แม่น
โอ้บ่คิดว่าสิเอาไป สาวมอมเป็นจังไดสาวมอม
อืม
เพิ่นสิมาอยู่นำ
ก็เออ
เพิ่นคิดว่าสิมาอยู่นำเจ้าได้ฮะ
ก็ฟังไปก่อนเนาะ
โอ้ฟังไปก่อนเนาะ
อืมถ้าเพิ่น ว่าตัดสินใจแท้ก็
โดยโดยโดย
ก็ว่ากัน
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าลิ้นหรือว่าเว้าแท้เนาะ
เด็ด
โดย
ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว
เออ
โอ้
คักแน่แล้วน้อยเนาะ
บางทีก็มาฮอดก็เว้าพอคือซื่อๆนะ
แม่
โดยโดยเพิ่นก็ให้พวกยูทูบเบอร์เขานี่แหละเป็นพยานให้เนาะบ่ตอนเพิ่นเว้านี่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวก็สิมีของเสื้อไฟให้อยู่กับยูทูบเบอร์นี่แหละเป็นพยานให้
โดยนั่นแหละ
โดย
คือว่าปุ๊บถ้าผมชอบก็คือชอบนั่นแหละ
โดย
โดย
ถ้าให้ก็คือให้
แม่นครับ
เพราะว่าเขาตั้งใจจริงมาแล้วเขา
ครับ
โดย
คนป่านนี้แล้วนะ
ครับ
โดย
คือทำอย่างทำจริงอ่ะ
โดย
บ่ตลบตะแลงกับผู้ใด
โดย
<laughs> ก็ เฮาพวกทีมงานเฮาก็รุ่นเลยเนาะว่าอ้ายเพิ่นสิเซอร์ไพรส์สาวม่อมหยังเด้นี่มีหยังเด้ถ้ารุ่นเฮาก็ได้
รุ่น แม่นถ้ารุ่น
สมองกระทะรุ่นคือกัน
สาวม่อมก็รุ่นตึกตึกตึกดีแล้ว
บ่แม่นแต่ทีมงาน
ไปพร้อมๆกันทีมงานเราเลยเนาะ
ตอนนี้
ก็ รุ่นก็เป็นแบบ บ่มีหยังก็ได้ดอกคะแนนเป็นหัวใจคะแนนเป็นรูปหัวใจออกมา
แค่จริงใจเนาะ
มาพี่กับอยู่พุ่น เป็นอะไรอากาศแตกต่างกันอยู่บ่อย
บรรยากาศช่วงนี้ก็กันก็มันก็ดีอยู่ซุหม้องนั่นแหละ
บ่ อยู่พุ่นกันหนาวคือกันบ่
แม่น
อ๋อเริ่มเป็นหน้าหนาวเลยเนาะ
มันอากาศเย็นดี
อากาศพอดีส่ำนี้เนาะ
เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
มื้อนี้ก็เพิ่นอยากลงเม็ดแหน่น้อยหนึงมื้อนี้
อืมแม่น
แม่นฟ้าครึ้มๆเด้นี่
มืดๆได้มื้อนี้
โดย เมื่อวานนี่ลมเด้เมื่อวานลมแฮง
อืม
แต่มื้อนี้อากาศดีกว่าวันนี้เนาะมันมี
แม่น
โดย
ฝน
วานนี้ลม
ว่า
ลม
คือว่าสิพาเราไปซื้อของผู้ใดไปนำว่าเวียงจิ
ครับ
ไปนำกันเนาะ
ครับผม
ซื้ออย่างนี้เนาะ
มีแนวซื้อให้อยู่
มีแนวเซอร์ไพรส์
ว่าเฮามาเมื่อวานนี่ก็บ่มีของที่ไม้ที่มือน้อยเนาะ
อืม เออ เออๆแม่น
ก็เลยพาเพิ่นไปอัน กินข้าว
อืม
ไปกินชิ้นลาดเมื่อวานนี่
<laughs> โดย
แต่ว่า <laughs> ถ่ายคลิปแล้วมันลงบ่ได้มันติดเพลง
อ๋อ
อยู่ห้านชิ้นลาดมันลงบ่ได้
โดย
ติดกระชิดเขาเลยบ่ได้เอาคลิปลง แม่น
อืม
สาวม่อมก็ไปนำบ่
แม่นไปนำกัน
ไป
โดย
ไปสี่คนเนาะ
แม่นกับบ่าวบอย
โดย ก็ดีใจทั้งสองคนเนาะดีใจนำทั้งสองคู่หั้นแหละเพราะว่าขึ้น
แม่น ขอให้เพิ่นแบบสมหวังว่าซั่นซะได้
สมบังเนาะ โดย
แม่น
เดินทางมาไกลแล้วก็
โดย
แม่นแม่นสมหวังในความรัก
<laughs> ขอให้แบบว่า
การก็คิดว่ามาพ้อกันมันสมเหตุสมผลที่สิคบกันได้นี่นะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
อืม
ก็สิได้เป็นฮักข้ามโขงเนาะ
เพราะว่าเฮาก็แบบว่าการคุยกันจากันก็แบบว่าต่างคนต่างเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
แม่
โดย
เว้าจากันก็คือสิไปกันไล่หั้นนะ
แม่น
จ้ะโดย
แม่นรู้จัก กันโดยที่ว่า คุยกันให้กำลังใจกันต่างคนต่างอกหักมา
แม่นแม่นแม่น
โดย
เลยแบบว่า
ก็เลยเข้าใจกันง่ายแน่
แม่นเข้าใจกันง่ายเพิ่นตามเพิ่นเล่าให้เฮาฟังวานนี้เนาะ
แม
โดย
แม่น่
น
ปลอบใจกันโดยที่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็ตอนแรกก็แบบว่าส่งคำขอไปก็บ่ติดคือเพิ่นเว้าเนี่ยเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
ไอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็ เข้ามาแล้วก็ เพิ่นก็สิเข้าไปเช็คเบิ่งโปรไฟล์กันนะว่า
<laughs> ถึกใจแต่ว่าได้
<laughs> แม
เออ
หับเล่
น
เออเบิ่งโปรไฟล์เพิ่นเห็นมีไอ้สาววาสนาก็เลยหาเพิ่นเป็นเพื่อน
ยบัดนี้ แสดงว่าเป็นเพื่อนกับสาววาสนาได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นก็เลยเออไอ้
เพิ่น
FC สาววาสนาเลยนี่
เพิ่นก็ได้หับ
<laughs> ก็เลยเอาเพิ่นเป็นเพื่อน
<laughs> ถ้าบ่เห็นสาววาสนาอยู่หั่นคือสิบ่หับเนาะอ้ายเนาะ
เป็นอะไรอ้ายความรู้สึกกล้องหลายโตแต่เหมือน
ตื่นเต้นอยู่บ่
บ่ได้ตื่นเต้นหยังบ่
เฒ่าแล้วบ่ตื่นเต้น
อ๋อ
สาวมอมได้ตื่นเต้นบ่สาวมอมนะ
บ่แม่นวัยรุ่นเนาะ <laughs> กันหน่อยนึง
<laughs> เดี๋ยวก็อันนั้นเนาะเคยเนาะ
แม่น
มาบัดมาอันถึกอันอยู่หมู่บ้านยูทูบเบอร์ หลายนี่ได้อ้ายเอ้ย
เออ
<laughs> กล้องสำราบอยู่แบบนี้แหล้วเนาะ
แม่นมีแต่คนบ้านเดียวกันเบิดอ้ายเอ้ยเนาะ
อ
แม่นื
บ้านเดียวกัน
ม
โดย
เบิดเลย
ผมก็เคยเป็น FC อันสาวแก้วบ้านเฮาเนี่ยมันนั้น
แม่นเพิ่นไปทางอื่นมันเพิ่น
ขึ้นไปทางอื่น
แม่นเพิ่นออกไปแล้ว
อืม
ครับ
ขึ้นไปทางบ้านบ่าวลาวผมได้เห็นขึ้นเช้านี่
แม่นแม่นเห็นเพิ่นลงคลิปอยู่เมื่อเช้า
บ่
เลย
เลย
บ่ได้มีหยังถามกันบ่อ้าย
บ่ถามกันบ่ <laughs> ก็สาวมอมก็
แต่ว่าติดตามมาจะได้เมื่อวานนี้ก็คุยกันแล้ว
ความรู้สึกกัน
อ๋อคุยกันไป
เนาะ
คุยกันแล้วเนาะ
แล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็คุยกันอยู่จัก
อ่าบ่คุยว่า
บ่ได้คุยบ่
บ่
บ่ได้
บ่
กลับแล้วก็
อ๋อกะ
กลับแล้วกันแล้วเลยบ่
กลับแล้ว
อ๋อ
ได้คุยดอกเพิ่นคุยกับผู้อื่นอยู่
ก็เสื้อไฟเสื้อมัน
อ๋อโดย
เพิ่
เดี๋ยวก็ได้คุยกันตลอด
นล้มกับผู้อื่นอยู่แต่ว่า
เลย
นั่นเฮาเข้าใจ
แม่น
เลย
เฮาบ่ได้ใส่ใจดอก
เลย
อืม
คิดว่าอันกับห้องฮอดห้องนั่นล้มกันทั้งโทรศัพท์
บ่ บ่ก็ถ้าล้มทั้งสำหรับผมล้มบ่ เป็นจังได๋
ก็อ้ายล้มได้จักมือตอนขึ้นหับเป็นเพื่อนมาจังได้มาหาขึ้นนี่
มื้อเดียว
เงินเดือนอะไรนะ
มือเดียว
คืนหนึ่งประมาณ2ชั่วโมงนี่
ว้า
ไอ้ขอความเสียงมา
ใจถึงเลยเนาะ
อืม
หากัน
คุยกันทั้งเสียงเพิ่นเขียนลาวเฮาเขียนไทยบัดนี้
บ่เข้าใจ
มันยากหลายเว้ากันโลดนั่นดอก
อ๋อ
ใจเลยเนาะ เพิ่นก็โทรหากันเลย
แค่บ่เปิดหน้าซื่อๆคุยกันทั้งเสียง
อืม
โอ้
สะไฟเลยเนาะ
เลยมาเซอร์ไพรส์ทีเดียว
อืม
<laughs>
คันบ่นั่นก็รออยู่นี่ก่อนก็ได้สิพาไปซื้อของแล้วก็กลับมาค่อย
ครับครับ เดี๋ยวเขาจัง
จึงพาบ่าวเวียงไป
นั่นเนาะแม่ เดี๋ยวเขาจังไปแต่จัง ว่ากันอีก
บ่ต้องอ้อมค้อม
โดย ไหนๆก็ได้มาได้ต้องมีของขวัญให้ขึ้นนั่นได้เป็นที่ระลึกหน่อยเนาะ
จังไหนก็โซว่าสิอยู่แล้วแหละ ว่าใจมันอยู่นี่แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเอาบ่เอานั้นอีกเรื่องนึง
คล้องไว้ก่อนนะอ้าย
แม่น
คล้องอันคล้องใจขึ้นไว้
เอ
มัดจำไว้ก่อนเนาะ
ก่อน
อๆๆ จองไว้ก่อนแหละ
<laughs>
มัดจำไว้ก่อน
เออ ว่า
เดี๋ยวหน่าเอามาทางตัว
สาวน้องก่อน
อืม ท่านเพิ่นเห็นดีเห็นงามมาปีหน้าก็มาอยู่นำซะแหละ
โดย
เจ้าให้สามอมตายใจกันเนาะ
อืม
โอเคแบบนี้เนาะจะให้ทางทีมงานเพิ่นสัมภาษณ์ขึ้นไปของบ่เวียงก็หลายๆนาทีได้20ปลายนาทีได้พี่น้องเอ้ย
แต่โดนนานเลยเนาะ
มีเรื่องหยังจะถามกันต่อกัน ถามไปเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
หลายคนพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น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 
มันก็จะได้ขอจบคลิปลง
ทีมงานก็สิได้นั่นก่อนพี่น้องเนาะทางพ่อแฝดก็ได้
ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ก็ทุกคนก็สิได้
เพราะว่าเราก็ได้ตั้งกล้อง
ก็บ่เข้าใจกันติ
อืม
คนสิเข้าใจกันเว่ามือเดียวก็เข้าใจน้อยเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
อืม คนบ่เข้าใจกันเนาะ สื่อสารกันบ่รู้เรื่องเลย
แม่นอยู่
สิเว้าหรือสิโทรก็บ่เข้าใจเนาะคนที่บ่เข้าใจ
อืม อืม
ทาง
อ่า
ทีมงานเราก็จะได้
ได้หลาย
ลำลาก่อนแล้วก็ให้ความหักทั้งสองสมหวังเด้ออ้ายเด้อทั้งสาวมอมนำเนาะ
จ้า
โดยสบายดีสาวมอมสบายดีทั้งอ้ายเพิ่นนำ
สาวาสก็ได้โอ้ลมกับมันอ้ายขึ้นกับสาวมอมเรียบร้อยแล้วเนาะก็ให้อัน เพิ่นนั่งพักผ่อนก่อนสาวาสก็สิได้ลำลาเอื้อยขึ้นกับอันอ้ายขึ้นเนาะก็ ให้ขึ้นคมฮักสมบังเด้ออ้ายเด้อเด้อเอื้อยเด้อ <laughs> ก็สิสบายดีเอื้อยขึ้นกับอ้ายกันสบายดีอ้ายสบายดีเอื้อย
ครับ
ก็สาวาสก็ได้มา อันเพื่อนสามอมเนาะ FC จากฝั่งไทยขึ้นมาก็เลยได้อัน มาสัมภาษณ์ขึ้นก็ได้มาเบิ่งอันให้ขอให้ฮักขึ้นสุมบังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขึ้นก็มาไกลจากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ให้ขึ้นอ้ายขึ้นกับเอื้อยขึ้นกับสุมบังสาวาสก็ได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC เบิ่งเลยเนาะ ก็ ถ้าสาวาสว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสาวาสก็ขอตัวกลับบ้านก่อนบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้เอื้อยขึ้นก็ไม่ขึ้นก็ได้ร่วมกันโดยลำพังเนาะ ก็สาวาสก็สิได้อันกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี